สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการดีดีมีสไตล์ วันนี้ตามคำเรียกร้องนะคะ อย่าอย่าเพิ่งเจอหน้ากันเนาะให้ฟังเสียงแล้วก็ดูภาพไปนะคะ บอกคุณแม่มส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอสักทรงได้ไหมเพราะว่าอยากสวยอ่าได้เลยค่ะ คลิปนี้มอบให้คุณพี่พัช พัชรานะคะที่วัดป่านาบุญนะคะ
เบื้องหลังมันเศร้า
จากสหรัฐอเมริกานะคะแหม่มดำเนินรายการนะคะ
สาวช่างเสริมสวยเปิดร้านแต่งเติมเสริมช่วยให้เขาส่วนเราชอบ
บอกว่าพี่สนใจเกี่ยวกับทำผม
ต่อเติมแต่งแต้
เดี๋ยวรอเพื่อนเข้ามานะคะ
มแก้มใส
คลิปนี้
แต่ใจ ระกำหนุ่มหล่อชายใจดำหลอกอำช้ำจวนจี
รัดคิวให้เลยนะคะ ขอมาจัดไปค่ะ อันดับแรกนะคะเราก็ พี่พัชราคะเราต้องรวบผมให้เรียบนะคะ
ลูกค้าเดินเข้า
เอาครึ่งครึ่งศีรษะเรานี่นะ
รับบริการ
เพราะว่าคุณพี่พัชราบอกว่าพี่ไม่ชอบ
ไม่อยากเปิด
พี่ไม่ชอบแบบว่าเกล้าผมสูงนะคะ
ทำให้
แล้วก็เป็นคนไม่เคยเกล้าผมด้วย
รับผับ
แต่เมื่อเราใส่ชุดไทยแน่นอนนะคะเราต้อง ต้องต้องเกล้าผมค่ะ รับรองว่าไม่เป็นผู้ใหญ่ค่ะอันนี้เกล้าแบบเรียบๆนะคะวันนี้มาเร็วกลับเร็ว <laughs> วันนี้ทำไปสามตอน อ่ะสมมติผมเราไม่แค่นี้นะคะ
ไม่มีหลักสูตรเรื่องรักเรื่อง
อ่าน้องปูดูได้เลยนะคะน้องปูเหมือนกัน ใส่ชุดไทยแต่ว่าเกล้าผมไม่เป็นง่ายมากอันนี้เอามาฝากนะคะ
อ่อนแต้ม
ใครชอบก็แชร์ใครที่เก่งอยู่แล้วก็ทำไปนะคะอันนี้อันนี้สำหรับคนที่แม่บ้านอยู่ต่างประเทศ เดี๋ยวมันจะเอาแบบ easy มากเลยนะพี่พัชรานะ โดยที่เราจะมีอุปกรณ์นี้แหละ
เบื้องหลังน้องไม่ร้องไห้
ใครที่มี ผมนะคะมันจะใช้ตัวนี้นะคะ
โดนเขาหลอกชมคมคืน
ก็หมายความว่า
ไร้ค่าน้ำตา
อ่าน้องปูดูนะคะ เดี๋ยวสินค้าน้องปูได้พรุ่งนี้
คือช่างเสริมความงามซ่อมความอ่อนแอ
แล้วก็เก็บสมมุติเราผมสั้นผมยาวก็เก็บตรงนี้ไว้ค่ะ
ปากปายปิดร้านนานแน่
เก็บแล้วก็พลิกไว้นะคะ
เบื้องหลังสาวช่างเสริม
เห็นไหม ง่ายๆ แล้วแล้วอุปกรณ์ส่งเสริมนางเอกของเรื่องนะคะก็คือ hairpiece นะคะ เราจะทำเป็นม้วนยากันยุงก็ได้ม้วนอย่างนี้ก่อนก็ได้ถ้าเราไม่เก่งนะคะคุณแม่วิไลที่ศูนย์ปฏิบัติหนูจำไม่ได้ว่าคุณแม่สั่งหนูหรือเปล่าตอนนี้ผม I love you มาแล้วนะคะ I love แล้วก็ you <laughs> ชื่อเขานะผม I love you
ไม่มีหลักสูตร
ชื่อเขานะคะชื่อผม I love you นะคะมีสามสีนะ
ทำใจ
อ่ะนี่นะคะ สวัสดีค่ะ อาจารย์สุรักษ์ค่ะ จากท่านอดีตประธานชมรมคนรักผมเกล้านะคะ จากประเทศไทย อาจารย์ นี่อาจารย์สุรักษ์ นี่ สุดยอดนะคะอ่ะ วันนี้ประธานชมรมคนรักผมเกล้า จะมาเกล้าผมแบบเบบีเกล้าแบบ เกล้าแบบสั้นๆ สองนาทีเสร็จ อ่ะ อันนี้เกล้าผมด้วย I love you <laughs> โอเค แป๊บเดียวนะคะ ใครที่ไม่เก่ง ทำแค่เป็นตัวเหมือนยากันยุงนะคะ แล้วก็ครอบไปเลยจบ แล้วติดกิ๊บสามจุด เพียงแค่นี้ค่ะน้องปู เสร็จแล้วไม่ง้อช่างนะคะ อยู่ต่างประเทศสหรัฐอเมริกาไม่ง้อช่าง จิกหนึ่ง จิกสอง สามจิกไปงานได้ละ เป็นไง สวยไหมจ๊ะ หาสิคะอุปกรณ์เสริม ปิ่นปักผม นู่นนี่นั่น ดอกไม้ นี่ แค่เนี้ยไม่ต้องไปง้อช่างนะคะ เป็นไงมั่งคะ วันนี้รายการดูมีสไตล์ก็เอามาฝาก อันนี้คือแบบที่หนึ่งแล้วนะคะ แบบที่สอง เอาล่ะ ไปงานอย่างยิ่งใหญ่ อลังการงานสร้าง ขออีกได้ไหม เอา I love you อีกเส้นหนึ่ง ใส่ไปเลยนะคะ ใส่ไปเลย คือสวยแบบไม่ต้องเกรงใจใคร แล้วก็สวยแบบไม่ต้องปรึกษาใครนะคะ นี่ เอาไปอีกรอบหนึ่ง ให้มันสูงๆค่ะ เราทำไม่เก่งก็ใส่ใส่ทีละชั้นนะคะ เพียงแค่เนี้ย คุณก็ไม่ต้องพึ่งช่างละ และยิ่งช่วงโควิดแบบนี้นะคะ ร้านก็ไม่ต้อนรับนะคุณ เราต้องหัดทำเองนะคะ เนี่ย ทีละสเต็ป เห็นไหม อุปกรณ์ มาช่วยกิฟมีใส่เข้าไป เห็นไหมคะ อันนี้ เสริมเข้าไปสองอันนะคะ เนี่ย มันเศร้าจริงแล้วนะเสริมสวย เป็นไงคะ สูงต่ำอยู่ที่เราดัดแปลงนะคะ อันนี้แบบง่ายๆ สำหรับ แม่บ้าน อย่าบอกว่าตัวเองทำไม่เป็น อย่าดูถูกตัวเองค่ะ ทุกคนผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะ รายการดูดีมีสไตล์เอามาฝาก ไม่ให้เห็นหน้านะ ให้เห็นทรงผมนะจ๊ะ เอาใจแม่บ้าน เนี่ย เห็นไหมคะ สวยไหมคะน้องปู วันนี้พี่แหม่มส่งเสื้อไปแล้วนะ ไซส์ small น่าจะสองวันถึงนะคะ เนี่ย น้องปูใส่ชุดไทยแล้วหนูต้องเกล้าผมนะคะ ใครบอกเกล้าผมเราแก่ไหมไม่จริง โอเคนะคะ อ่า เคลียร์นะ นี่คือ ด้วยวิกผม hairpiece I love you นะคะ เขาจะเป็นตัวยาแบบนี้ I love ก็แบบนี้นะคะ แล้วก็ you นี่ แบบที่สองนะคะ พี่พัชพี่พัชราคะพี่พัชราเป็นคนที่ไม่ชอบ thank you สบายดีเอ้ยเวงซุกนะ ประธานวัดนะคะ ขันติธรรมรามเนาะสบายดีปีใหม่ Merry Christmas ย้อนย้อนหลัง อันนี้ยิ่งประธานกรรมการเพิ่นบ่มักสูงนะเอ้ยนะเพิ่นบอกว่าเบิ่งรายการน้องแมมประจำเด้อโดย พี่น้องลาวพี่น้องไทยก็ก็มักงามคือกันเนาะเอ้ยเนาะอันบ่มีหยังดอกซุมเฮาน่ะแต่งตัวงามๆให้สบายใจแล้วก็บ่ได้อวดผู้ใดดอกเนาะเอ้ยเนาะเขาบอกว่าการที่แต่งตัวสวยทำให้เรา happy เนาะไม่เครียดคันหัวยุ่ง ผมยุ่งบ่มีเวลาหวีผมน่ะ ยิ่งเครียดเนาะอ่ะบัดนี้มันจะใช้อุปกรณ์เสริมก็คือ ผมเกล้ากุหลาบเนาะเฮาบ่เก่งกะใส่นอกดาวนี่ละเอ้ยนะใครสนใจแคปหน้าจอแล้วสั่งนี่คือสหรัฐอเมริกานะ สั่งได้นะคะ เนี่ยมีสามสี สีน้ำตาล สีดำ สีดำกลางเนาะอันนี้ออกนะพี่พัชราที่พี่เอาไปนั้นเป็นเป็นตะกร้อนะคะ ก็คือใครที่เวลาปักนะ easy ใช้ผมปลอมเนี่ย แล้วก็ตรงเนี้ยจิกเข้าไปในผมแท้เรา เห็นบ่พี่น้อง จิกตรงไปแล้วก็งัดเด้ เวลาเฮาเฮาหงายหน้ามันจังบ่จะบอกยังไง มันมันจะได้ไม่ ไม่หลุดนะคะ จิ้มไปแล้วก็งัด เห็นไหม จิ้มไปแล้วก็งัด ถ้าเป็นไปได้ใช้กิ๊บดำใหญ่นะคุณผู้ชม วันนี้เอาใจแม่บ้าน โควิดมาอย่าไปเครียดมาหาความรู้ให้ตัวเอง เดี๋ยวเปิดเมื่อไหร่ฉันจะสวยให้ดู <laughs> เห็นบ่พี่น้องดูนะแหม่มทำให้ช้าให้นะอ่ะหันมา ใช้ผม อันนี้คือผมแท้เราใช่ไหมหนังศีรษะเรา แล้วนี่คือผม hairpiece อาปากนิดนึงไม่ต้องใช้ห้ามใช้ปากกัดกิ๊บนะ ถ้าเป็นลูกศิษย์ของแหม่มนะ จะไม่ใช้กิ๊บไปอ้าปาก นี่กรณีใช้นิ้วมือนะคะ ดันขึ้นไป แล้วก็เอาผมปลอมกับผมจริงบวกกัน แล้วดันเข้าไป ง่ายไหมคะ แค่เนี้ยเพราะความมั่นใจเราก็เอาแหม่มเคยโชว์ผมที่เมืองไทยนะคะสองนาทีสามนาทีเสร็จนะคะ เห็นไหม คือถ้าเรามัดให้แน่น ฐานให้แน่น แล้วเราจะเอาอะไรมาใส่มันจะไม่โคลงเคง ฉันใดก็ฉันนั้น เหมือนอย่างเราติดกระดุมข้างหน้า ถ้าตัวแรกถูกมันก็จะเดินไปถูก ถ้าตัวแรกผิดมันก็จะผิดไป เป็นไงคะ สูงต่ำอยู่ที่เราดัดแปลงเอา แต่อันนี้วันนี้มาโชว์ให้คุณพี่ คุณพี่พัชรานะคะ จากกรรมการวัดป่านาบุญที่สหรัฐอเมริกา บอกว่าพี่ทำไม่เป็นน่ะ อันนี้เนี่ยโควิดแหม่มก็เลยเอามาเป็นวิทยาทานแล้วก็แชร์ ใครแชร์ก็ขอให้ได้บุญนะคะ เราจะไม่ห่วงวิชานะคะ ใครที่เก่งอยู่แล้วก็อาจจะไปดัดแปลงใช้ผมจริง อันนั้นก็ถือว่าสุดยอด แต่อันนี้แหม่มมาทำให้สำหรับอนุบาลนะคะ ใครที่ยังไม่เคย เกล้าผมยินดีต้อนรับเข้าสู่การเกล้านะคะ ด้วยความรักความปรารถนาดีจากชมรมคนรักผมเกล้าแห่งประเทศไทย เห็นไหมคะ แล้วการเลือกสีผมเราก็ต้องรู้ว่าเบสสีผมของเราเนี่ย ผมดำผมกลางแบบไหน แต่วันนี้นางแบบของเราผมสีนี้นะคะแหม่มก็เลยเลือก สีนี้ใส่มาให้นะคะ นี่พิเศษให้เลย เป็นไงคะสวยไหม เนี่ย แค่เนี้ยเราก็ได้ผมที่สวยละ เห็นไหมคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะ แล้วก็ให้เกียรติสวัสดีค่ะ สบายดีพี่หนูพินเนาะ แล้วก็สวัสดีค่ะน้องแมมนะคะ
ต่อเติมแต่งแต้มแก้มใสแต่ใจระกำหนุ่มหล่อ
สวัสดีค่ะ อาจารย์สุรักษ์เก่ง เก่งจริงประธานชมรมคนรักผมเกล้าดำเนินการต่อไปสู้ๆ โควิดจะได้กลับมารักษาการแทนอยู่นะ เหนื่อยนะ มา มาสักทีสิ ใจเย็นๆค่ะท่าน ใจเย็นๆนะคะ เอ่อ ง่ายสำหรับคนเก่งจ้ะ พี่หนูพิน มันไม่ได้ยากนะพี่ ไปฝึก ถ้าเราไม่ให้โอกาสเรานะ เราจะทำไม่เป็นเลย ต้องฝึก อย่าเพิ่งดูถูกตัวเอง ผู้หญิงนะคะ เรื่องความสวยสู้ตาย แม่นบ่เออดอก <laughs> นี่นะ ราคาโปรโมชั่น ราคาโควิดสั่งเข้ามานะคะ นี่คือสหรัฐอเมริกา พี่น้องแคนาดาจะได้ก็บอกเด้อ เนี่ย สวยไหมพี่หนูพิน อ่า จะให้ดู เนี่ย ไม่ได้ยากนะ เราไม่เก่ง ก็คืออันนี้หมายถึงว่าเราไม่ต้องทำสูงมาก เพราะว่าพี่ พี่ พี่พัชราบอกว่าพี่ไม่ชอบสูงนะคะ ก็จัดไป เห็นไหมคะ เอาแค่มันคล้ายๆก็พอละ แล้วเราก็ดอกไม้ไปใส่ อู้ สวยค่ะนะคะ หวังว่าคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ คงจะได้ไอเดียนะคะ หรือว่าแม่ป้า อีหล่าเอ้ย มันใหญ่โพด แม่ป้าบ่กล้าลงเฮือน บ่เป็นหยังตู้แม่
โดนเขาหลอกชม
เดี๋ยววันนี้นะค่ำๆ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกนะคะ วันนี้ก็เอาตาม แล้วก็มันมีอีกอันนึงนะคะ ก็คือ
ความงามซ่อน
เป็น เป็นหมอนนะคะ เป็นหมอน
ปิดร้าน
มันไม่แน่ใจว่า
เบื้องหลังสาวช่าง
อ่ะ สมมุติว่านางแบบคนนี้ผมดำกันแล้วกันเนาะ เราก็เอาผมเกล้าเนี้ย สมมุตินะ อ่ะ เอา เอา เอาผมดำนี่ก็ ก็คือคุณก็มัดฐานตรง ตรงกระหม่อมตรงกลางเนี่ย แล้วก็เอาผมเกล้าเนี่ยใส่ตรงเนี้ย สำหรับคนที่ไม่สูงนะ สำหรับคนที่ไม่สูงนะคะ จะช่วยให้หน้าคุณเนี่ยเรียวยาวได้นะคะ มันขึ้นอยู่กับความที่ต้องการที่เราอยากจะให้ก้าวมวยต่ำหรือก้าวมวยสูง อย่างแหม่มเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่สูง แหม่มจะขอเสริมส้นสูง สี่นิ้ว ห้านิ้ว เจ็ดนิ้ว แต่บนศีรษะแหม่มจะสูง ห้านิ้ว แค่เนี้ย บุคลิกคุณก็ดูดีแล้วอะ จริงไหมคะ คุณแม่คุณหมอคะ พี่หงฟ้าสวัสดีค่ะ เดี๋ยวรอบสองเรามาเจอกันนะ วันนี้จัดเต็มเพราะว่า พี่ๆบอกว่าให้พี่ดูก่อนได้ไหมเดี๋ยวจะต้องนอนแล้วแต่ละรัฐ อเมริกาเนี่ยแต่ละที่จะห่างกันสองชั่วโมงสามชั่วโมงนะคะงั้นก็หวังว่าคุณพี่พัชรานะคะได้สินค้าไปแล้วคงจะใช้เป็นแล้วก็ตามที่แหม่มแนะนำไปนะคะอย่าลืมนะ ถ้าเราจะเอาผม I love you เนี่ยมาม้วนก็ได้อันนี้เบาสำหรับคนที่แบบว่าเออฉันไม่อยากจะไม่อยากจะไปยีนะคะง่ายๆมากนะคะผม I love you นี่มีสามสีม้วนเข้าไป ม้วนเล็กม้วนใหญ่ม้วนสูงม้วนต่ำอยู่ที่เรา ม้วนนะคะอันนี้ง่ายมากนะคะ แล้วผมไม่พันกันด้วยเห็นปะ คือเราเราก็ไม่เป็นไม่จำเป็นต้องเนี้ยบร้อยเปอร์เซ็นต์เอาแค่นี้ก็อยู่ได้แล้วค่ะเห็นไหมแค่เนี้ย หาดอกไม้มาใส่เพียงแค่นี้ หรือคุณแม่บ้านนะคะอยู่ว่างอยู่บ้านว่างๆฝึกไว้ฝึกความงามไว้เมื่อไร โควิดเปิดเมื่อไหร่นะคะนี่อันนี้ หรือใครที่อยากจะสวมมงนะคะเรามวยต่ำแบบนี้เราไว้ตรงนี้เพื่อที่จะให้มงตรงเนี้ย ดันเพื่อไม่ให้หนักอย่างนี้ก็ได้ค่ะพี่วาสนาสบายดีเด้อเห็นบ่เอ้ยเห็นบ่ แล้วตัวนี้เราก็ถอดมาคือการที่เราจะ แต่งผมเกล้าแบบเนี้ยมันมันไม่ได้ยากนะ อยู่ที่เรา ดัดแปลงแล้วก็ edit เอา เห็นไหมคะการเกล้าผมใส่ใส่มงชุดไทยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราก็ได้เห็นไหมคะก็สวยเหมือนกันนะคะ เห็นไหม หรือใส่แบบนี้เสร็จปั๊บแล้วค่อยเอาผมปลอมมาใส่ตรงนี้มันก็ไม่หนักเห็นไหมคะแล้วก็ดึงเข้าไปกลมๆดูแล้วเหมือนมีผมอยู่ข้างบนที่จริงแล้วไม่ใช่หรอกเราไม่ได้ยีเลยเห็นปะ อ่ะหวังว่าสาวๆนะคะแม่บ้านคงจะมีความสุขไม่มากก็น้อยล่ะมันมันมั่นใจนะคะก็ขอบคุณผู้ชมนะคะแล้วเดี๋ยววันนี้เอ่อก็คุณผู้ชมทางบ้านแนะนำมาว่าอันเอื้อยคือไปเป็นตอนๆแน่ว่าซั่นเอาเฮ็ดตอนก็ได้เด้อเอื้อวาสนาเวลาไปวัดเห็นบ่บ่ต้องง้อง้อสร้าง ใส่อันใหญ่ตัวมันจะงามถ่ายรูปเนี่ยมันจะงามอย่าลืมนะบวกตรงนี้บวกกัน เห็นไหม ใส่สอง ใส่สองอันก็อยู่แล้ว
ลูกค้าเดินเข้าเราบริการ ฝืนใจไม่อยาก
ในความรักความปรารถนาดีจาก ชมรมคนรักผมเกล้านะคะเป็นไงบ้าง แหม่มภูมิใจนะที่มีโอกาสได้มาแสดงโชว์ผมให้แม่บ้านช่วงโควิดอย่างน้อยได้เป็นไอเดียแล้วก็เป็นวิทยาทานนะคะให้ความรู้ แล้วก็บอกต่อๆกัน สนับสนุนรายการโดยนิตยสาร Hair and Beauty ขอบคุณ คุณเป้งนะคะ บก.แล้วก็หน้าปกนี้เป็นนิตยสารที่ มีฉบับเดียวที่ยังยังอยู่คู่บ้านคู่เมืองนะคะสิบเก้าปีแล้วนะคะแล้วก็ขอบคุณอาจารย์สุลักษณ์นะคะอดีตท่านประธานชมรมคนรักผมเกล้านะคะที่ท่านอนุเคราะห์นะคะให้ความรู้มาเป็นเวลาสามสิบกว่าปีสำหรับตัวแหม่มนะส่วนอาจารย์สี่สิบห้าสิบปีก็ว่าได้นะคะแล้วก็หวังว่าโควิดผ่านไป ลูกศิษย์ไม่ว่าประเทศลาวคอยติดตามนะคะ อาจารย์แหม่มจะไปเปิดสอนเกล้าผมนะคะ สอนทั้งแบบเกล้าผมโดย hairpiece สอนทั้งเกล้าผมแบบผมตัวเองนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะนิตยสาร Hair Beauty ให้ความรู้เสริมสวยทั่วประเทศเลยนะคะใครที่อยู่เมืองไทยพยายามไปหาซื้อเก็บไว้นะหน้าปกแบบนี้นะคะเป็นการต้อนรับอาจารย์แหม่มวิภาวดีนะคะ หวังว่าคุณแม่บ้านนะคะตอนนี้ก็ถึงเวลาต้องเปิดเผยแล้วเนาะ อ่ะ งามบวาสนา อ่ะลองไปทำดูนะใครที่สนใจก็ส่งข้อความมานะคะ เนี่ย ความรู้ไม่มีวันสิ้นสุดเราเรียนไปเถอะจะเรียนแบบไหนล่ะอยู่ที่เราจะเรียนไว้ให้แต่งตัวให้ตัวเองอย่างน้อยเรียนไว้ให้ตัวเองเนี่ยเสริมตกแต่งสีสันในบนวันสดใสของเรานะคะเวลาเราไปวัด ว่าไงคะคุณหม่อมลาสเวกัสนี่ สนใจไหมคะวิกผม สบายดีเอ้ยบัววานเอ้ยมาสาธิตคุณแม่บ้านบอกว่าอยากให้หนูแหม่มทำผมให้ดูหน่อยได้ค่ะนะคะแล้วเดี๋ยวรอบสองขออนุญาตทานข้าวทานปลาเราจะกลับมาวันนี้มีผ้าถุงลายสวยๆด้วยนะคะแล้วก็จะขอบคุณแฟนคลับที่ให้ของขวัญแล้วก็จะมีการแจกนะคะวันนี้จะแจกเซรั่มใครนอนก่อนไม่ได้ของดีนะนี่ไง ใครอยากหน้าสวยหน้าเด้งผู้หญิงอย่าหยุดสวยวันนี้ใครสั่งแป้งดาราแจกไปเลยหนึ่งอาทิตย์จะให้สวยหนึ่ง หลอดละหนึ่งวันนะคะจะให้เลยเจ็ดหลอดนะคะสำหรับใครที่สั่งแป้งดาราอ่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะขออนุญาตทานข้าวก่อนนะคะแล้วเจอกันสวัสดีค่ะอีกสักครู่กลับมาใหม่นะคะแชร์ให้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ